行くぞ。
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมผมแนะนำนี่เลยครับ กลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android เอาเลยครับผมมาอยู่กับเกมแรกนะผมของตัวละครบรูคนะฮะก็บอกได้ว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยบรูคเวลร้อยนะครับผมค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผมสายวิ่งที่ต้องระวังจริงๆแล้วนะครับผมมีแค่คิดกับรอตัวใหม่เท่านั้นเลยนะผมแต่ตัวที่เหลือเนี่ยที่เป็นไคโดหรือเป็นคิงเนี่ยบรูคสามารถเอาได้อยู่หมดเลยนะฮะกับยกเว้นตัวหนึ่งที่แพ้คือสายหมัดที่เป็นลูฟี่ เอ็กซ์ นะครับผมเพราะว่าโดนแรงจัดๆเลยนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังตัวละครตัวนี้มากๆนะครับผมก็เริ่มมาไม่มีอะไรครับผมก็ชาร์จเกตธงเฉยๆนะฮะเพราะเราเป็นตัวละครสายโล่เนาะถ้าเพื่อนเราไม่สามารถดึงธงให้เราได้นะผมเราก็ไม่สามารถเล่นต่อได้เช่นกันนะอันนี้เพื่อนเราดึงธงกลางได้ก็รีบไปเลยครับผมโอเคมาเดี๋ยวโซโล่เปิดก่อนเลยละกันนะผมเอาแช่ติดสองอย่างนี้ก็สวยเดี๋ยวผมเล่น stack เลยลุมเลยเหรอลุมเลยเหรอเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกดไม่ได้โดนขัดก่อนไอ้คิดรอเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในการรับมือนะฮะถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในร่างรอน่ะยิ่งลำบากหนักเลยแต่คิดแต่พอได้นะผมก็แค่ถ่วงเวลาเขาไปนะผมโซโลเฮ้ยใกล้ตายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบทำเขาล้มโอเคให้อุตาเขาเล่นไปแล้วกันนะผมคิงดึงคืนเลยครับผมขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณฮะเล่นต่อกับคิดก่อนแล้วกันอุ้ยเกือบโดนท่าหนึ่งของคิดไปนะผมถ้าโดนท่าหนึ่งคิดไปเจ็บแน่นอนฮะแล้วก็ท่าหนึ่งสวนคืนไปหนึ่งทีอุ้ยอุตาโอเคเกรดโทมากกว่าแปดสิบพอดีหลุดจากสถานะแล้วก็สวนเทเคาน์เตอร์นะผมตัดเกาะออกไปก่อนอ้าวยามาโตะทำอะไรเราไม่ได้นะผมเราไม่ติดสถานะเลยนะฮะโอเคแต่ต้องอยู่ในธงนะถ้าอยู่นอกธงเราติดสถานะปกติเลยนะผม โอเค รอขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยละกัน ช่วยอุตาสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะมันคันมือจริงๆเลยนะคือตัวละครตัวนี้นะผมข้อเสียก็คือการได้ทีละธงเท่านั้นเลยนะผมคือถ้าเกิดว่าเขาไม่มาเล่นในธงเราก็คือลำบากจัดอ้าวสวยสิครับผมมาตีเคาน์เตอร์แบบนี้ก็โดนเต็มๆนะผมแล้วก็นี่ไงโอ้โหโดนโดนลุมโดนลุมแล้วลำบากอยู่นะเนี่ยโดนดันออกมานอกธงด้วยนะผมแต่ไม่เป็นไรเรายังอึดอยู่นะผมแล้วก็มีการ buff defense มาเยอะพอสมควรแล้วนะฮะอุ้ยโอเคโอเคโอ้ยชิบเป่งละได้ไหมเนี่ย เพื่อนเอาอีกธงหนึ่งเพื่อนเอาอีกธงหนึ่งครับเราต้องการอีกธงหนึ่งฮะ โอเค เฮ้ยโอ้โหโอเด้งมาไม่เป็นไรตีเราไม่เข้านะผมขอให้เขาตีเราแรงในธงก็ตามนะผมแต่ว่า defense เราหนาจัดเลยนะครับโอเด้งตรงนั้นต้องการความช่วยเหลือไหมเพื่อน คิง ได้ไหมอะโอเคโอเด้งเขาหนีไปแล้วนะผมเราก็ต้องกลับมากันธงกลางนะผมไม่งั้นเดี๋ยวไปวิ่งตามเกมเขาเราจะไม่ไหวเอานะฮะอุ้ยตรงนั้นโอ้โหไม่ได้ว่ะ ทั้งโอ้ยเยอะเกินเยอะเกินคิงคิงเยอะเกินตรงนี้มันเยอะไปแค่ไปเอ้าทำไมไม่โดนวะอ๋อโดนแค่ตัวเดียวนะฮะ โอ้แชงก็มาว่ะไคโดก็มี อันตรายจัดจัดเลยหลบมาก่อนอ่ะโอเด้งมาอีกแล้วนะมาเล่นกับเราอย่างนั้นเหรอแชงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่อย่าตีเออหาขี้หายนะบอกก่อนนี่เคาน์เตอร์สวนแตกไปเลยครับผมอ้าวจะมางัดกับเราซะงั้นเลยนะฮะคือถ้าเขาไม่มี attack นะผมหรือไม่มี buff stack เนี่ยแล้วเรามี buff defense เนี่ยเขาก็สู้เราไม่ได้นะฮะเพราะว่าตีไม่เข้าหรอกนะครับผมแล้วเราก็ damage แรงอยู่เอาแช่คู่ไปก็จบไปเป็นที่ร้อยของสำหรับเกมแรกนะผมก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะผมสำหรับการยื้อธงนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมไปดูกันที่เกมต่อไปกันเลยนะฮะ มาอยู่กับเกมที่สองกันบ้างนะผมด่าน Water Seven นะผมฝั่งตรงข้ามไม่มีไคโดนะผมเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องระวังธงแรกมากก็ได้นะผมก็ยึดไปก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวดูท่าทีก่อนนะผมว่าจะต้องชาร์จจนเต็มไหมนะผมฝั่งตรงข้ามมีคิดรอตัวหนึ่งด้วยนะผมเขาอาจจะมาบุกธงบ้านก็ได้นะฮะอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง โอเคเขาไม่มานะผมน่าจะไม่มาแหละธงกลางเราได้ไหมเราได้นะผมมีเอสโมโกมีเอสโมโกด้วยทีมเราอะไรกันครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเขาชาร์จธงสองไปเราเสียธงกลางเฉยเลย ไปบุกแล้วกันนะผม เขาน่าจะไม่มาบุกบ้านเรานะฮะน่าจะบุกได้แหละ ได้ปะเอสโมโกชาร์จนะผมยิงไฟไปโดนไหมนะ ต้องมีคนบุกต้องมีคนดึงครับโอ้ไคโดไปแล้วโอเคไปกดทันยังไม่ทันไอโซโลมันเข้ามา knockback ก่อนนะโหเยอะจัดเลยว่ะเยอะจัดจัดขอเคาน์เตอร์ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย stun ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหแชงห้าเปอร์เซ็นต์เกวะเนี่ยผมว่าห้าสิบแล้วแหละถ้ามันจะติดบ่อยขนาดนี้นะผมรีบเข้าธงครับผมแล้วก็เต็มตั้งเคาน์เตอร์ฮะตั้งเคาน์เตอร์อืออะไรกันครับเนี่ย มันจะติดบ่อยไปไหมพี่นี่มันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชัดๆไอ้แชงอื้อหือแล้วติดดันดันติดจังหวะสำคัญด้วยนะ มันเกินไปโอเคคิงมาช่วยครับดึงธงคืนฮะโซโลติดสั่นโอเคเดี๋ยวเรารอ skill แป๊บหนึ่งแล้วกันนะผม มาดิมาดิโซโลมาดิมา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 ดิมาดิมามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอุ้ยโอเค อ้าวเรียบร้อยผมโดนวิญญาณสิงสู่นี่ไงแข็งต่อไปครับผมขอเก็บ stack นิดนึงนะฮะอ้าวติด boost ขอตีเลยแล้วกันติด boost แล้วก็ตีเลยแล้วกันอ่าอ่าแลกกันสิครับผมกันตายเด้งนะผมโซโล รอแล้วผมรอได้ skill หนึ่งจะมาแล้วผม skill หนึ่งยัดหน้าโซโลแตกเอาเราได้ห้าธงเฉยสวยจัดจัดเลยนะผมทั้งคิงทั้งไคโดช่วยกันดึงธงนะผมเอาไคโดฝั่งนู้นจะมาทำอะไรพี่จะมาทำอะไรพี่เอาแตกโดนยามาโตะฆ่าซะงั้นเลยนะผมน่าจะชนะนะเนี่ยได้ไหมเพื่อนน่าจะทันแหละโอ้ยคิงดึงทันไหมนี่เพื่อนไม่น่าทันหรอกโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยของสำหรับเกมที่สองนะฮะ
私がもしあなた
มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านวาโนคุนี้นะผมก็เดี๋ยวผมจะดึงธงแรกไปก่อนนะผมเป็นสายโล่ตัวเดียวนะผมฝั่งตรงข้ามไม่มีไคโดอีกแล้วนะฮะเพราะจริงๆตัวละครตัวนี้ชนะไคโดค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะผมคือแค่รอไคโดโดดลงมาแล้วเราก็กด skill สองไว้นะผมไคโดก็คือแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะผมหรือกับคิงเองก็ตามนะผมตัวนี้ก็คือมีการโจมตีปกติที่หลายฮิตมากๆเพราะฉะนั้นน่ะคิงก็จะหลุดออกจากธงง่ายมากนะผมถ้าเจอตัวเรานะผมแต่สิ่งที่เราจะแพ้นะก็คือคิดรอนะครับผมแต่เขาไม่มีใช่ไหมฮะแต่มีลูฟี่อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะผมยามาโตะถ้าเรามีเกจธงเยอะก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเราอุ้ยนั่นไงโอเคเกจธงเยอะนะผมเห็นไหมว่าเขาจะทำ damage ใส่เราไม่เข้านะลูฟี่ก็อันตรายจัดเลย เฮ้ย อืมขอหน่อยละกันเอามันกันสถานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคออกมาก่อน โอ้ยเราจะใช้ท่าสองทำไมครับเนี่ยแล้วอยู่ในธงเราก็กันสถานะอยู่แล้วนะเปรอสเนี่ยโอเคไม่เป็นไรหลอนไปนิดนึงนะผมนึกว่าจะไม่กันสถานะไงลืมดูไปว่าเกจธงมากกว่าแปดสิบแล้วนะผม โอเคแต่มาโตะได้อยู่กันธงกลางรอเลยครับผมแล้วก็ปักหัวไปหนึ่งทีอาไปลอดขอเลยอย่างนี้ยืนนิ่งแบบนี้ขอขอหน่อยละกัน ไปลอดอย่างนั้นเหรอจะมาทำสถานะอะไรกับเราเรากันสถานะเฟ้ยมีคนดึงธงแรกธงแรกบ้านเขางั้นเราไปเฝ้าเลยให้บิ๊กมัมธงนี้ไปเลยนะผมไปเล่นหน้าบ้านแทนนะฮะโอเคขอบคุณครับขอบคุณจะจัดครับคิงมาแล้วครับผมมากันให้แล้วครับผมนี่ไงเอาเฮ้ยเอาทันอยู่โอ้โหเกือบไม่ทันยังไงเราคิงไปเล่นทางอื่นเลยเดี๋ยวเราผมจัดการให้เชื่อมือผมเชื่อมือผมเถอะ เชื่อมือเชื่อมือผมนี่ไงแล้วจะไม่ผิดหวังนะผมกันธงเดียวเนี่ยผมเอาอยู่เอาอยู่เรียบร้อยครับผมแตกฮะชาร์จเกตธงด่วนๆนะผมขอให้เกตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือใครก็ได้นะผมแต่ไม่ใช่ไอ้นี่โอ้โหไอ้ฟี่ดันมาเฉยเลยแกมีบัตรต่อยแบบไม่สนใจ defense ไงเราเลยกลัวมันนะผมโอ้ยโอ้โหนั่นไงว่าแล้วไงไม่มี dodge ไม่มี dodge โดนโดนเต็มเต็มดอก มี buff defense ก็ไม่ช่วยเอาแต่ได้เลือดงั้นขอ skill หนึ่งสวนคืนเลยละกันแกตายไปซะดีนะเขาไม่ได้มาตั้งแต่ร่างแบบร่างธรรมดานะผมแล้วมาต่อยเราเอาหมัดสั่นนะถ้าโดนอย่างนั้นเราโดนเต็มสูบเราน่าจะตายนะฮะแต่นี่โชคดีที่เขามาเป็นบาวแมนแล้วนะผมเฮ้ยได้ห้าธงไม่ได้โอ้ไม่ได้ว่ะเขาดึงทันนะฮะ เอารอทำอะไรวะเนี่ยว้าไปนู่นแล้วนะผมโอเคเขาไม่น่าจะมาเล่นกับเราปะ ลูฟี่มันเอากลับมาใหม่เพราะมันรู้ว่ามันเป็นตัวเดียวที่ฆ่าเราได้ยังไงล่ะฮะมาแล้วไงมาแล้วไงมาเต็มๆนี่ต้องหลบดีๆเลยโอ้ยชิบหายแล้วเพอเพอเพอพลาดไปอือโอเคไม่ติดสถานะสั่นแต่ล้มนะฮะล้มก็ยังดีกว่าสั่นนะผมถ้าสั่นนะมีโอกาสตายเออโดนไม่ดีครับผม จะทำอะไรเพื่อนจะทำอะไรอยู่ทั้งวันนะบอกเลยอยู่ทั้งวันเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับธงก่อนขอกลับธงก่อนพยายามตะเกียกตะกายกลับธงนิดนึงเอ้ยเป็นไงล่ะลูฟี่ได้อยู่เฮ้ยรอมาช่วยสมทบอีกอย่างนั้นเหรอไหวแหละเราน่าจะไหวนะผมกันอยู่นี่ไง dodge แล้วก็ท่าหนึ่งไปเอา dodge ได้คืนกดเคาน์เตอร์หลบ damage ด่วนๆโอ้โหไอ้สองท่านี้มันปวยมาเนี่ยคือไม่สนใจ def ทั้งคู่เลยดีนะเราชิงล้มไปก่อนนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอใจเย็นใจเย็นไม่ทันแล้วไงก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน
だったったったばっかでも世界どうしようもなくなくでもないけど、やってくれないかこれが最後だとしても祈るよ。いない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 、もう最高潮。